ได้เลยว่ายิ่งใหญ่แน่นอนเราจะมีอะไรต่างๆมาเซอร์ไพรส์แฟนๆอย่างแน่นอน ผมตื่นเต้นที่จะได้ดูนะว่า character ของรุ่นลูกที่จะออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง
ส่วนคุณชายนักบินหนุ่มเจมส์มา วันซ้อมขอมาในมาดเท่ๆเหมือนยัง keep character คุณชายรณพีไว้ เช่นเดียวกับคุณชายหมอพุทธิพัฒน์หนุ่มเจมส์จิรายุที่มาซ้อมด้วยเช่นกัน เส้นเสียงยังดีไม่มีตก ทั้งสองเจมส์ฝากลูกอ้อนถึงแฟนๆ ไปเติมความคิดถึงด้วยกันนะคะ
จะฝากส่งไม้ต่อนะครับ จากสุภาพบุรุษจุฑาเทพไปดวงใจเทวพรหมครับผมก็เป็นความคิดถึงที่อยากให้ทุกคนได้ได้กลับมานึกถึงกันสักนิดนึงครับ
ใครที่คิดถึงสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับ ต้องดูโชว์นี้เลยนะครับ จะได้เห็นอะไรที่ทุกคนคิดถึงแน่นอนครับ
ส่วนคุณชายปวารุษหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์ที่เพิ่งประกาศผ่าน ไอ จี Story ว่าติดเชื้อโควิด แฟนๆ ต้องส่งกำลังใจให้อาการดีขึ้นในเร็ววันและไม่ต้องห่วงนะคะ ในโอกาสสำคัญแบบนี้เจ้าตัวก็เตรียม วี ที อาร์ สุดพิเศษ พร้อมฝากสารท้าลบไปถึงเหล่าคุณชายดวงใจเทวพรหมด้วยค่ะ
รุ่นจุฑาเทพรุ่นพ่อเนี่ย <laughs> จะยังไหวกันอยู่ไหม แต่คิดว่านะ พระเอกรุ่นน้องก็ต้องต้องต้องสู้รุ่นพี่หน่อยนะครับ ก็ไปดูกันเยอะๆนะครับ ดูสดกันนะครับ
เตรียมพบกับความยิ่งใหญ่ของงานดวงใจเทวพรหม Debut Night ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ เวลา หนึ่งทุ่มตรง ถึง สองทุ่มตรง รับชมได้ทั้งทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ทางไลฟ์ Facebook ซี เอส สาม Thailand และแอปพลิเคชัน สาม plus ค่ะ